นี่คือยอดข้อของแอ็ดเทวดานะครับเจ้าของฉายาข้อร้อยวินะครับ หมุน ลดระดับลงมากับตะเข็บค้อนเจ้าของนะครับทางด้านซ้ายนะครับ มากหน่อยสำได้ต้องติดตาม การมีความการขวางนั้นเมียเต็มล่ำขวางเต็มล่ำแล้วนะครับสำหรับทีมงานแอ็ดเทวดานะครับ
เอาอะไรเนี่ย แต่ว่า
เขาประกาศอยู่ว่าหันนี่เด้ว่าบางนี้บ่ได้เขา
สร้างเพิ่นไข่เพิ่นเพื่อนเพิ่นบอกว่าสร้างเอาไปไข่แล้วเพิ่นเอาคนในบ้านมาล้างเป็นวันแรก มันเอาคนในบ้านมาล้าง บางที่สองของประเทศ เป็นล้าง เราคนในบ้านมาล้าง
อยู่อยู่ตรงๆเลยครับ ถ้าเบิ่งเบิ่ง หางนั้นมันดีแล้วนะครับ เอ่อปลาเตียวป่ะนี่ เออมันมันไม่ค่อยสูงมันตัวมันใหญ่ปลาเตียว ตัวมันใหญ่แห้ง บ่ผมมาอาชีพครับมาอาชีพ
กิโลนึงมันก็บักไก่นึงเนาะอันนี้บ่เกินกิโลอย่าง
ข้อหางหักแล้วเด้อข้อหางหักแล้วข้อหางหัก ข้อหางหัก
บางครับบาง
นี่คือลีลาการลงของแอ็ดเทวดานะครับ
หักแล้วบ่
หักแล้วครับ อ่าตอนนี้บ่บ่อยากดีแล้วครับ ตอนนี้ ขาดแล้วนะครับ ขาดแล้ว
ขาดแล้ว ขาดแล้วข้อขาด
จับเล่าบ่นี่
ข้อหางมันก็มีมีเหล้าอยู่แม่นบ่มีเหล้าติด
ครับ ขาดจำเล่าเลยครับ ขาดจำเล่าเลย ขาดจำเล่าเลย
จัดจัดมันว่า
จัดจัดจมจมลงมาเลยครับบ่นี่ โอ้นะครับ รอบจัดเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ นี่นะครับตัวเล่านะครับ
เจ็บเลยบ้างนี่แจ้งความมันว่านี่นั่นเจ็ดคนละตัว เจ็บเจ็บเจ็บดีแล้ว